สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mose ASMR นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่น้ำสระ <laughs> เจ้าของช่องอยู่นู่นนะครับผม หลังจากกินเก่งก็ยังว่ายน้ำเก่งอีกนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม Mose ASMR นะครับ
สวัสดีครับผมนิกอันเอ็กซ์วิตอรี่นะครับผม
วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับผมนี่ก็จะเป็นคนอ่านของผมนะครับ เริ่มคำถามแรกเลยนะครับผม
ครับคำถามแรกจากไมค์นะครับผมกินหมดได้ยังไงทำไมถึงกินเก่งจังครับ
ตอนนั้นก็คือหิวมากเลยครับผม
คำถามที่สองนะครับผมจากคุณฝ้าย นะครับผมมีแฟนยังคะคำถามที่หนึ่งครับ
โอ้ก็มีแล้วครับผมชื่อฮาตาลินะครับผม
โอ้
แล้วเล่นครับผมยังไม่
นึก ว่ามีจริงๆสองชอบสีอะไร
มีครับผม ชอบสีเขียวนะครับผม
สามชอบผู้หญิงแบบไหน
ก็ได้หมดครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณเค้กว้าวคำถามที่หนึ่งพี่ใช้ไมค์อะไร
ผมก็ใช้ไมค์โบย่า BYM1 นะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย
คำถามต่อไปทำไมหล่อจังคะ คำถามต่อไปครับจากคุณเอิร์กวิงทำไมตอนที่พี่ทำ YouTube ครั้งแรกทำไมพี่ไม่เปิดหน้า
ก็อยากให้เห็นอาหารแบบเยอะๆนะครับผม
คำถามต่อไปครับจากคน เป็นแค่คนในใจ คำถามที่หนึ่งตั้งเป้าซับปีนี้ไว้เท่าไหร่
ถึง 3,000 ผมก็ดีใจแล้วครับผม
คำถามที่สองครับดารากับนักร้องที่ชอบ โอเคครับคำถามต่อไป คำถามที่สามชอบกินอะไร
ชอบกินมาม่าครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณคาชแนลพี่ตัดสินใจทำ YouTube ทำไมครับ
ก็อยากลองทำดูครับผมก็ ว่างครับผมช่วงนี้ยิ่งช่วงโควิดก็ มีเวลาทำคลิปมากครับผม
คำถามต่อไปครับจากคำถามคุณปุณพีเคอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดสกลนครครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณสรวิทย์แขวงชัยโสดไหมครับ
ไม่โสดครับมีแฟนแล้วชื่อฮาตาลิ
คำถามต่อไปครับจากคุณ Thailand ZX พี่ทำช่องนี้มากี่ปีแล้วปลอตอบหน่อย
ทำยังไม่ถึงปีเลยครับผมเพิ่งทำแค่10 เดือนครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณ สินัญญาน้ำวิชัย ดีใจไหมที่ซับเยอะแล้วอยากมีซับเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้
เป็นไปได้ก็ หมื่นขึ้นครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณหมวยเด๋อกินอะไรมาคะถึงได้หล่อขนาดนี้เนี่ย
กินตามคนปกติทั่วไปแหล้วครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณคนจีนนะครับผมพี่ชายอะไรอัดคลิป
ใช้โทรศัพท์ครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณณัฐวีABC พี่สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เหรอคะ
สูงประมาณ 160 ขึ้นนะครับผม น้ำหนักก็ประมาณ 40 เกือบ 50 ครับผม
คำถามต่อไปครับจากคุณไมลี่ พี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 14 ปีครับผม
คำถามต่อไปครับคำถามสุดท้าย คุณเกตสิทธิ์ประเสริฐ อยู่โรงเรียนอะไรคะ อยู่มอะไรคะ
อยู่โรงเรียนพันนาวุฒาจารย์ครับผม ก็จะขึ้นม.3 ครับผม
ครับผมก็ขึ้นม.5 นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ